สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะว่า ในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่กำลังน่าสนใจนะคะเกิดขึ้นกันบ้างคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทางช่องทาง YouTube นะคะที่ช่อง RMUTP LIVE เช่นเดิมเลยนะคะ สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะไปดูข่าวจากทางนักศึกษาของราชมงคลพระนครของเราค่ะที่ไปคว้ารางวัลนะคะในการแข่งขันนวัตกรรมเพื่อการประหยัดพลังงานระดับเอเชีย Shell Eco Marathon 2023 ค่ะ โดยทีม RMUTP Racing นะคะนักศึกษาจากราชมงคลพระนครของเราค่ะก็คว้าอันดับ 4 นะคะในการแข่งขันรายการนวัตกรรมเพื่อการประหยัดพลังงานระดับเอเชีย Shell Eco Marathon 2023 นะคะประเภทเชื้อเพลิงเอทานอลค่ะโดยทีม RMUTP Racing นะคะก็สามารถทำสถิติประหยัดพลังงานได้ที่ 877 กิโลเมตรนะคะซึ่งการแข่งขันนี้ก็จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะแล้วก็จัดโดยบริษัทเชลค่ะโดยทีม RMUTP Racing นะคะนักศึกษาสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะก็ได้แก่นางสาวปิยฉัตรผ่องแผ้วนายสหรัฐนุชทิมนายพรพิพัฒน์ศรีทวีกาศค่ะแล้วก็นายโชคทวีสุวรรณพรหมนะคะซึ่งก็เป็นน้องๆนะคะจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของราชมงคลพระนครเป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันในทีมค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งอรุณพรเจริญนะคะคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมว่าที่ร้อยโทณัฐกิจฤทธิ์ทองอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะเป็นผู้ควบคุมทีมและร้อยตำรวจเอกวุฒิชัยเหมาะใจนะคะวิศวกรรมอากาศยานสังกัดกองบินตำรวจเป็นที่ปรึกษาของทีมนั่นเองค่ะ โดยท่านคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งอรุณพรเจริญก็บอกว่า สำหรับโครงการ Shell Eco Marathon 2023 ปีนี้นะคะก็มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันจากทั่วเอเชียเลยนะคะกว่า 13 ประเทศรวมแล้วก็ 80 ทีมด้วยกันซึ่งทีม RMUTP Racing ของราชมงคลพระนครของเรานะคะก็เป็นแชมป์เก่าด้วยในปี 2019 ซึ่งนักศึกษาทุกๆคนเองก็มีความตั้งใจนะคะแล้วก็มีสปิริตมากๆเลยเราทุกคนก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเลยนะคะจากการแข่งขันในครั้งนี้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะนักศึกษาของเรานะคะก็สามารถนำ ตัวอย่างนี้นะคะไปใช้แล้วก็คิดต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นได้ด้วยแล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะคะมีเป้าหมายในการมาแข่งขันในครั้งนี้และพวกเราก็บรรลุเป้าหมายนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะดังนั้นนะคะในปีหน้าปี 2024 เราก็จะมีการนำประสบการณ์ที่ได้กลับมานะคะมาพัฒนาเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการลงแข่งขันคว้าชัยกันอีกครั้งในการแข่งขันปีหน้าอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับปีนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะคะกับทีม RMUTP Racing นะคะที่ไปคว้าที่ 4 ในการแข่งขันครั้งนี้มาเป็นชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะคะแล้วก็เป็นชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะก็เป็นข่าวดีอีกแล้วนะคะสำหรับเด็กๆนักศึกษาของราชมงคลพระนครนะคะก็ครั้งนี้เป็นนักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการค่ะที่ไปคว้ามาถึง3รางวัลเลยนะคะในการแข่งขัน Makro Horeca Challenge 2023 ค่ะ โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครนะคะก็ขอแสดงความยินดีค่ะกับนักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการที่ไปรับ3รางวัลนะคะจากการแข่งขัน Makro Horeca Challenge 2023 จัดขึ้นโดยห้างแมคโครค่ะโดยมีคณาจารย์ประจำสาขาวิชาอาหารและโภชนาการเป็นผู้ฝึกซ้อมนะคะซึ่งน้องๆที่ได้รับมาทั้ง3รางวัลนะคะรางวัลแรกค่ะเป็นของน้องปารเมศสายสุทธินะคะนักศึกษาชั้นปีที่4สาขาวิชาอาหารและโภชนาการก็รับรางวัลชนะเลิศในรายการปรุงอาหารไทยนะคะเสิร์ฟแบบจานหลักจากวัตถุดิบปริศนาระดับเยาวชนค่ะในการแข่งขันรายการ Makro Horeca Challenge 2023 ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะที่แมคโครสาขาขอนแก่นนะคะและน้องก็ยังได้เป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศต่อไปด้วยถัดมาที่นายจิระเดชเหล่าอาจนะคะนักศึกษาชั้นปีที่4สาขาวิชาอาหารและโภชนาการก็เข้ารับรางวัลดิพโลมานะคะรายการปรุงอาหารไทยเสิร์ฟแบบจานหลักจากวัตถุดิบปริศนาเช่นเดียวกันนะคะระดับเยาวชนในการแข่งขัน Makro Horeca Challenge 2023 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่แมคโครสาขาขอนแก่นเช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งรางวัลนะคะก็เป็นของนายอาริสมหิตทิพินโยนะคะนักศึกษาชั้นปีที่ 4 เทียบโอนสาขาวิชาอาหารและโภชนาการค่ะได้รับรางวัล Diploma ในรายการ Makro Mystery Box Challenge Professional Chef Class and Junior Chef Class 2023 ค่ะประเภทเมนูอาหารไทยจานหลัก 1 เมนูนะคะโดยใช้วัตถุดิบจากกล่องสุ่มวัตถุดิบปริศนาประกอบไปด้วย 1 กล่องสุ่มวัตถุดิบจากโปรตีนนะคะและ 1 กล่องสุ่มจากวัตถุดิบเสริมในรายการแข่งขัน Makro Horeca Challenge 2023 Global to Local วิถีโลกสู่ท้องถิ่นภาคกลางซึ่งรายการนี้นะคะก็จัดขึ้นที่แมคโครสาขาแจ้งวัฒนะค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะเป็นข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์ค่ะที่ได้มีการจัดกิจกรรมประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปี 2566 นะคะ ช่อแก้วช่อที่ 19 แล้วค่ะกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่แนะนำการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะผู้บริหารคณาจารย์แล้วก็บุคลากรนะคะก็ร่วมต้อนรับน้องๆปีหนึ่งกันอย่างอบอุ่นบรรยากาศก็เป็นไปอย่างครื้นเครงนะคะสนุกสนานพร้อมกับมีการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักศึกษาแล้วก็กิจกรรมพัฒนา soft skill นะคะซึ่งจัดขึ้นกันที่บ้านเสรีสอร์ทแอนด์แคมป์จังหวัดราชบุรีค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชนะคะคณบดีคณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนครท่านก็เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมประถมนิเทศนักศึกษานะคะพร้อมกันนี้ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อำนาจเอี่ยมสำอางผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกีฬาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะและดร.สวรสเสริมพรวิวัฒน์นะคะประธานชมรมศิษย์เก่าคณะศิลปศาสตร์ก็ได้ร่วมมอบโอวาทให้กับน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่1ช่อแก้วช่อที่19ของคณะศิลปศาสตร์ด้วย โดยทางผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนะคะแล้วก็สโมสรนักศึกษาได้ร่วมกันจัดกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่ชั้นปีที่1นะคะดอกแก้วรุ่นที่19นะคะสู่รั้ววังนางเลิ้งอย่างอบอุ่นแล้วก็มีความสุขค่ะกิจกรรมนะคะก็จะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรอาหารแห้งตักบาตรเฟรชชี่กิจกรรมนันทนาการกลุ่มสัมพันธ์พี่น้องศิลปศาสตร์กิจกรรมกายบริหารเพื่อส่งเสริมสุขภาพนะคะแนะนำคณาจารย์บุคลากรคณะงานบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวของนักศึกษาระบบงานทรานสคริปต์กิจกรรมการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วก็การพบปะรุ่นพี่แต่ละสาขารวมถึงกิจกรรม Walk Rally นะคะแล้วก็ยังมีพิธีบายศรีสู่ขวัญน้องใหม่อีกด้วยแล้วค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็เป็นปีของนักศึกษาชั้นปีที่1นะคะในช่วงแรกของการเปิดภาคเรียนก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะเพื่อที่จะให้น้องๆพี่ๆได้รู้จักกันนะคะเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างการเรียนอยู่ก็ขอให้น้องๆปีหนึ่งทุกคนของราชมงคลพระนครนะคะมีความสุขในรั้วของราชมงคลพระนครของเรานะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วค่ะครั้งหน้านะคะจะพาไปอัปเดตเรื่องราวอะไรกันอีกในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรานะคะก็สามารถติดตามรับฟังกันได้เลยวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ